หมูสาวเป็นสัดครั้งที่สามผสมเลย ถ้าท่านยังใช้หลักการนี้ ท่านอาจจะเจอปัญหา แม่หมูกระดูกเชิงกรานแคบ คลอดยาก คลอดไม่ออก ลูกหมูตายในท้อง หรืออาจจะตายทั้งแม่ทั้งลูก เพราะหลักการที่ว่า หมูสาวเป็นสัดครั้งที่สามสามารถผสมได้เลย ถูกสอนมามากกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นครับ ที่เรียนมาแบบนี้ จึงกล้าบอกได้ว่า หลักการนี้เป็นหลักการที่ล้าสมัย ไม่ทันต่อโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไป เพราะปัจจุบันหมูมีการพัฒนาสายพันธุ์ให้โตเร็ว โตไว เนื้อเยอะ ส่งผลให้เป็นหนุ่มเป็นสาวเร็ว แต่ระบบกระดูกไม่ได้พัฒนาเร็วเหมือนกล้ามเนื้อ
หมูสาวที่ได้รับการผสมก่อนวัยอันควร กระดูกเชิงกรานจะหยุดพัฒนา เพราะแม่หมูต้องแบ่งสารอาหารไปใช้เพื่อการเจริญเติบโตของลูกในท้อง พอถึงกำหนดคลอดจึงส่งผลให้กระดูกเชิงกรานเล็กและแคบ ทำให้ลูกหมูคลอดไม่ออก ผมมีกรณีศึกษาอยู่สองกรณีครับ ที่ผมคลุกคลีอยู่กับเกษตรกรรายย่อยมา กรณีแรก เกษตรกรขายหมูที่อายุสี่เดือนนับจากเกิด พอขายหมูไป ตัวเมียที่เขาเก็บไว้ทำพันธุ์ แสดงอาการเป็นสัดขึ้นมา เนื่องจากความเครียดที่เพื่อนถูกจับไป ผ่านไปอีก ยี่สิบเอ็ด วัน หมูสาวตัวนี้เป็นสัดครั้งที่สอง ผ่านไปอีก สี่สิบสอง วัน หมูสาวตัวนี้เป็นสัดครั้งที่สาม และถูกผสมโดยที่อายุไม่ถึง หก เดือน พอครบกำหนดคลอดจึงมีปัญหาคลอดยากเนื่องจากกระดูกเชิงกรานแคบ กรณีที่สอง เกษตรกรขายหมูที่อายุ ห้า เดือนนับจากเกิด แต่คอกข้างๆ ซึ่งอายุน้อยกว่า หนึ่ง เดือนที่เขาจะเก็บไว้ทำแม่พันธุ์ แสดงอาการเป็นสัดขึ้นมาที่อายุ สี่ เดือน เนื่องจากความเครียดที่คอกข้างๆ ถูกจับไป เช่นเดียวกับกรณีแรก หมูสาวตัวนี้ถูกผสมโดยอายุไม่ถึง หก เดือน ครบกำหนดคลอดจึงมีปัญหาคลอดยากเนื่องจากกระดูกเชิงกรานแคบ ถ้าท่านไม่อยากเจอปัญหาหมูสาวคลอดยากเนื่องจากกระดูกเชิงกรานแคบ หมูสาวต้องอายุตั้งแต่ เจ็ด เดือนขึ้นไปจึงผสมได้ ย้ำนะครับ หมูสาวต้องอายุตั้งแต่ เจ็ด เดือนขึ้นไปจึงผสมได้ ถ้าท่านคิดว่าวิดีโอชุดนี้เป็นประโยชน์ กรุณากดไลค์กดแชร์ ให้ช่องวิชาการหมูหมูเพื่อเกษตรกรรากหญ้าด้วยนะครับ